ทำไมนี่ติด
ใช่ งั้นหนูไปก่อน ก็อันนี้มันไม่เป็น เก๋ๆ
อืม
แต่แพ้เป็นคนติดสติกเกอร์ด้วยอ่ะ
สติกเกอร์ให้น้องพินติดน้องแพรใส่ไข่เอาไข่ใส่เลยไข่ฟองไหนก็ได้เหรออีก
แต่แพ้ แพ้ อยากแต่แพ้อยากติดสติกเกอร์อ่ะ
เอางั้นก็ติดสติกเกอร์ด้วยกันน้องพินเอาหันหน้ามาให้น้องแพรติดด้วยกัน
ทำไมเร็ว
ไอ้อันนี้
มันเยอะ
เกินไป
ฮะ
อ่ะ แล้วอันนี้ล่ะ
อันไหน
นี่จะไว้ตรงไหน
เธอต้องใส่สี่ฟองสี่ฟอง
สติ๊กเกอร์เป็นคนตีแพ้ไม่อยากเป็นคน แล้ว
น้องพินน้องแพรทำอะไรกันอยู่
กำลังฉีดสติ๊กเกอร์
อ๋อเหรอ
อ่ะไอ้
โอเคไว้
โอ๊ย ตรงแล้วก็ติดไปเถอะไอ้ โอ๊ยโอ๊ย เอาไว้พร้อมกันเลยอ่ะ เดี๋ยวตอบแพ้เลือกบ้างเนอะโอเค โอ๊ยแพ้น้องพี่ไม่มี
นั่นนั่น
ติดแล้วโอ๊ยแพ้
ไอ้มาใส่ไข่ให้ไหมหน่อย
เสร็จหรือยัง
ฮะ
ใส่ไข่ให้หน่อย
น้องพี่มันหมดแล้วว่า
เออแป๊บนึงแป๊บนึง
ก็รอก่อนสิ เร็วๆหน่อย
ฮะ
เร็วเร็ว ไว้
ทำไมน้องพินพูดแบบนั้นคะ
ก็แต่ช้าเลย
น้องพินต้องพูดเพราะๆสิคะโอเคไหมคะ
บ๊ายบายขอได้สีก่อนนะ ทีแล้วให้มันหยิบเองนะคะ เดี๋ยวแพทเป็นคนทำแบบนี้
ไปต่อไปต่อ
วันนี้ค่ะนี่ค่ะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวประตูกันเลยค่ะ วันนี้ติดสติ๊กเกอร์อยู่นะคะ
สติกเกอร์อะไรคะ
จะไปด้วย
เอาสติกเกอร์ให้ดูได้ไหมคะว่าติดสติกเกอร์อะไร
สติ๊กเกอร์ไข่ นี่มีอะไรอ่ะส่งให้ถึง ใช่ไหมคะผม ตอนนี้ไข่แดงค่ะ ไข่
รีบๆติด
ก็ไข่ นี่มีอะไรอ่ะส่งให้ถึง ใช่ไหมคะผม ตอนนี้ไข่แดงค่ะ ไข่
รีบๆติดสิคะน้องพิน
แล้วก็ไปหวาน มาคะ
มาเลย
เห็นไหม
ให้มันอยู่อีก แบบนี้
นั่นนะ
ตีตรงไหนก็ได้ตีตรง
ที่เป็น อะไรก็ได้ค่ะใช่ไหมคะ
จะไม่
ไม่รับแพ้ลูก พูดจ๋า อยาก
เดี๋ยวพวกเรามาติดกันนะครับ
ครับ วันนี้แพทไข่อยู่ครับ
เอ้ยจะไม่แพทจะตกแล้ว
กลับด้านแล้วไหม
เร็วๆหน่อย ใส่สติ๊กเกอร์ดีเยอะๆนะ แล้วให้น้องๆดูสติ๊กเกอร์เยอะๆค่ะ
ถ้าเราทำแบบนี้น้องๆมันจะไม่ได้นะคะจะเอาอันนี้ตอนค่ะแบบนี้ค่ะทำส้ม มันก็ร้อนแพ็คไข่นะคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งตบนะคะ
ขอดู
เฮ้ยแพ้ไม่กินโซแล้วหรอ
เอ้า ก็จะไม่บอกอ่ะแล้วจะเอาไว้ไหน จะไม่เอาเพิ่ม
ทำเพื่อ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้
วันนี้
พอ